เอาละครับ ก็คลิปนี้ผมขออนุญาตเปิดเป็น intro แบบ gameplay เลยนะฮะ เพราะว่ายุงเอ่อสายวิ่งที่ตอนนี้มันเล่นได้นะครับผมมีแค่โรเจอร์ดำใช่ไหมอืมนี่ผมไม่ได้ลงคลิปมาโอ้โหหลายวันอยู่นะฮะ เพราะว่าเอ่อเน็ตใช้ไม่ได้นะครับผมก็เลยอัดคลิปไม่ได้นะฮะอืมคลิปนี้ก็เดี๋ยวขอเปิดเป็น intro แบบคลิปนี้เลยนะครับผมบอกเลยว่าโรเจอร์ดำผมนั้นแก้ทางคิสรุได้อยู่หมัดนี่นะครับผมอืมนี่มันไม่โดน damage ด้วยโคตรโกง <laughs> โอเคเรียบร้อยครับผมโอ้โหโกงเกินนะฮะเมื่อกี้ฝั่งไหนวะที่จะรู้ฝั่งนู้นหรือเปล่าฝั่งเราปะวะอืมโอเค ยื้อไว้ก่อนยื้อไว้ก่อนนะฮะยื้อไว้ก่อน <laughs> เป็นตัวเดียวเลยนะฮะที่สามารถเล่นได้ในยุคนี้นะฮะคนใส่อ่าโซออนอะไรกันนะฮะก็ถือว่าถึกเลยนะครับผมอืมเอ้ยดอทมินนี่มาโอเคนะครับผมก็ต้องบอกว่าตัวผมนั้นมันแก้ทางที่สรุปมันแก้ทางยังไงวะเออพี่ผมเล่นไม่เห็นมันจะแก้ทางเลยเดี๋ยวเล่นดูนะฮะโอ้โหแต่แม่งติดแข็งก่อนวะอย่าอย่าใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นอืมโอ้ยโดนรุมโดนรุมอืม skill หนึ่ง <laughs> โคตรช้าเลยโอเคหนีก่อนนะฮะแม่งเอาธงไม่ได้นะครับผมใส่โล่คุซันยืนอยู่โอเคแตกหมดแตกหมดสวยอืมใจเย็นๆอุ้ย <laughs> ดอทไปแล้วสวยแล้วกราฟอืมโอเคกราฟ skill นี้โอเคระวังรุจินะฮะระวังรุจิอืมสวยดึงให้เสร็จครับดึงให้เสร็จอืมเรียบร้อยครับดู <laughs> คิดจะรู้ติดช็อตเฉยเฮ้ยมันโกงจังวะอืมธนาห้าศูนย์ไปเลยนะฮะโอเคนะครับผมห้าศูนย์ป่ะเนี่ยโคตรเกรียนเลยครับตัวบอกแล้วโรเจอร์ผมนี่แก้ทางเว้ยแก้ทางคิสรุ <laughs> จบไปนะโอ้โหคิสรุปวดหัวบอกเลยอืมโอเคครับผมร้านนนช็อปเปิดให้บริการแล้วไม่ว่าจะเป็นเกมวันพีชดักบอลรีเจนแบ็คโคเวอร์บิดเว็บโซเข้าไปใช้บริการกันได้กับที่เฟซแอดนนลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้บอกเลยไว้ใจได้แน่นอนผมรู้ว่าช่วงนี้คุณเบื่อเกมเพราะไปที่ไหนแม่งก็จะมีแต่พวกหิวแสงแม่งหิวแสงกันทั้งเซิร์ฟคลิปนี้จัดให้นะครับผมนะกับโรเจอร์ดำนะที่เขาบอกว่าโอ้โห meta นี้เขา comeback กลับมาเป็นสายวิ่ง no one นะเพราะซาโบมันเล่นไม่ได้นะครับผมนะส่วนตัวอื่นมันก็พอถูถ่ายแต่โรเจอร์นี่คือบอกเลยว่าตึงมากแต่โรเจอร์ของผมนั้นพิเศษมากๆเลยนะครับไม่แพ้คิสรุเพราะว่าสามารถแก้ทางคิสรุได้เพราะผมใช้เหรียญขี้โกงอีกแล้วเหรียญขี้โกงเออเหรียญอะไรเนี่ยนะขี้โกงมากแต่ก่อนไปดูได้ดีๆถ้าเกิดคุณยังมีคิสรุใช่ไหมอยากเข้าร่วมกับกองทัพหิวแสงนั้นไปใช้บริการซอมบี้รัฐได้เลยนะครับผมนะค่าตับไปแค่สิบบาทได้ถึง ห้าพัน เพชรเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าคิสรุมันการันตี สามพัน ประมาณ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เพชรนะมันแพงมากเลยนะครับผมถ้าไม่อยากเติมก็ไปใช้บริการซอมบี้รัฐ นะครับผมคลิปนี้ผมเป็นเหรียญคอนเทนต์อีกแล้วนะฮะก็เป็นเรื่องของติดช็อตนะครับผมโอกาสนะสามเปอร์เซ็นต์นะครับผมห้าวินาทีเลยนะแต่คิดจะรู้เนี่ยมันมีย่นใช่ป่ะเออนะครับผมเราก็เลยใช้แท็กเจ็ดเทพเข้าไปช่วยนะครับทำให้เขาติดเอ่อจังหวะเขาติดช็อตเนี่ยก็คือเขาจะเสียเลือดไปด้วยนะฮะแล้วก็สามารถทำ damage ได้ด้วยนะเพื่อนสามารถขัดได้จังหวะที่เขาติดนะฮะโอ้โหบอกเลยโคตรเกรียนเอาละครับแท็กที่ผมบอกเลยนะเจ็ดเทพโจรสลัดทมิฬนะครับผมนะก็เล่นคู่คิสรุปไปนะครับผม เอาละครับวันๆเจอแต่พวกหิวแสงนะฮะโจมตีบอสนะครับผม <laughs> เขาคิดว่าผมเป็นโปรนะโอ้เหรียญโกเกินนะผมใช่ผมเป็นโปรเว้ยเออแกรู้จักฉันหรอกนะฮะ โปรแบบถูกกฎหมายโปรเนียนโปรเนียนเออเฮ้ยโปรบ้าอะไรโดน damage วะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเจ็บเฮ้ยไม่ดึงยังไม่ได้เลยวะดอทมินเอ้าปะโถเอ้ยว้าวนะครับผมแหม อะไรวะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับผมในจังหวะนี้ขออภัยวัยรุ่นชาวไทยด้วยนะช่วงนี้แบบว่าเออโหโรเจอร์ดำนะเขามาแรงจริงนะเป็นสายวิ่งตัวเดียวนะผมก็เล่นนะครับผมบางส่วนใหญ่ผมก็เล่นนะโรเจอร์ดำเนี่ยอืมนะครับผมเหรียญนี้บอกเลยนะคิซารุนนี่ easy เราสู้ได้อยู่แล้วนะเราเข้าไปดึงคืนได้นะปาดไปทีดึงโดนไปก่อนเอาเรียบร้อยติดช็อตฟาดหน้าไปทีโอ้ยเรียบร้อยติดช็อตนะผมจ่ายโปไปดิเจอโปไปดิหลบกราฟแป๊บหนึ่งนะกราฟมันดักอยู่อืมโอเคมาดิครับมาดิครับอืมก็มาดิครับก็มาดินั่นแหละติดช็อตอีก <laughs> เห็นไหม เออแล้วผมเรียบร้อยติดช็อตรัวๆไปแล้วครับดึงธงนะกราฟตุยแล้วเราก็ดึงธงได้นะอืมเนี่ยครับผมตัวถือว่าดึงธงหน้าด้านที่สุดแล้วนะตัวนี้เหมาะกับ meta นี้มาก meta โล่เยอะโล่น้อยนะอืมโอ้โห โดนแยกล่างทมินโอ้โหแตกอีกแล้วนะครับผมคือถ้าเล่นตัวนี้ตายบ่อยไม่เป็นไรนะอืม <laughs> โอ้โดนรัวๆแต่ว่า skill หนึ่งของคิซารุนี่เราทานไม่ได้นะครับผมมันเป็นอมตะนะฮะมันไม่สามารถติดช็อตด้วย skill หนึ่งได้นะครับผม อืม ไม่ได้แน่นอนเพราะมันเป็นร่างแยกโอเคฝั่งเราตึงอยู่มาแล้วครับเกิดใหม่อีกหนึ่งรอบนะธงนู้นเลยไปแล้วจ้า อืมโอเคนะครับผมโอ้โหวิ่งไกลมากนะไม่ได้เล่นตัวนี้นานนะผมนะกลับมาเล่นทีก็โอ้โหแม่งผิวแม่งผิวจริง อืมมันคือซาโบร่างแรกนะครับผมนะเอออย่าดื้อเสร็จดื้อเสร็จเอ้ยเรียบร้อยเลยครับผมโอ้โหดูดิ damage มันแรงนะถ้าโดน skill หนึ่งนะต้อง dodge ดีๆนะ skill หนึ่ง damage มันแรงมากนะครับผมอืมโอเคเรียบร้อยชนะห้าศูนย์ไปชนะห้าศูนย์อย่าอย่าทำไรเรียบร้อยครับ dodge ได้แล้วว่าขาหมูสลีนะครับผมโอ้โห ถือว่าเล่นมันมากนะฮะ เอาละครับ gameplay ที่สองนะครับผมไม่ได้เล่นเกมมาหลายวันเลยนะฮะแม่งอินเทอร์เน็ตแม่งโดนตัดนะครับผมโอ้เซ็งจริงๆนะโอเคตอนนี้เราเจอพวกหิวแสงนะครับผมเยอะมากนะสามตัวเลยอ่ะโอ้ได้เลยน้องมาแล้วฮะอืมตีลมไปตีลมไปเออดอทจะเบียนเรียบร้อยติดช็อตไป <laughs> เออโดนนี่ครับผมนี่ไง ดึงโทก่อนเร็วตีแล้วก็ใจเย็นใจเย็นๆปาดไปทีนึงทำไมฝั่งเราตายหมดมันคืออะไรมันคืออะไรไม่เข้าใจอืมโอ้โห ไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามานะครับผมนั่นมันเพลงแล้วนะโอ้โหเขาบุกมาทงบ้านแล้วอะไรวะ อะไรวะเนี่ยเพื่อนเราตายหมดนะฮะเคยเจอไหมฮะทีมแบบนี้นะเพื่อนตุยเยอะๆนะครับผมงงมากนะจังหวะนะครับผมโอเคเกิดใหม่เป็นลูกโคชิอีกหนึ่งรอบมาแล้วครับเดี๋ยวเราไปดึงตรงดีนะอืมมาแล้วครับผมโอ้โหปลามาพอดีอีกปลามาพอดีอีกโอเคสวยนะครับผมแต่เรารีบยึดทมินเฮ้ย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 อย่าอย่าอืมอย่าโอ้โหแม่งไม่ติดช็อตเลยว่ะไอ้นี่มันดวงดีว่ะเฮ้ยมันดวงดีนี่อืมแล้วก็ฟาดไปทีนึงนะครับผมแล้วก็ดึงฟรีอีสปอร์ตนะครับผมนะโอเคใจเย็นใจเย็นอืมระวัง skill หนึ่งอย่างเดียวอะเลือดเราคือครึ่งหลอดแล้ว <laughs> ถ้าครึ่งหลอดนี่อันตรายนะบางที one shot เลยนะโอ้ยปลาแม่งมาอื แม่โดนปลาอีกอีกหนึ่งรอบนะโอ้ใครวะเนี่ย เว้ยไม่เข้านะครับผมไม่เข้าปาดทมินตายเก็บเลือดก่อนโอ้โหนี่เด้งเลือดหรือยังนะไม่แน่ใจนะครับผมเด้งเลือดเยอะอยู่อืมระวังระวังอันแน่เอ้ยไปโดนนะ ข้ามมาดิข้ามมาดิเอ้าเอ้า โอ้โหฝั่งเราแย่งเนื้อเอาเรียบร้อยดิครับอย่างนี้ติดช็อต <laughs> อย่าอย่างงงงเอ๊ะอะไรวะเนี่ยติดช็อตเฉย <laughs> นะดวงไม่ดี ไอ้นี่ auto click แน่นอนเราก็ยึดฟรีไปเลยนะครับผมชนะไปสี่หนึ่ง สี่หนึ่งเร็วเร็วงานด่วนงานด่วนอืมดอทไปทีหนึ่งไม่โดนน้องนี่ไงเรียบโอ้โหเอา skill นี้มันเอาไปด้วยวะลืมอืมไอหนวดขาวนะครับผมโอ้ยโอ้ยโอ้โหแม่งแรงว่ะอืมแม่งแรงตีไม่สน def เลยมั้ยเนี่ยฮะนี่ไงโอ้หนวดขาวเรียบร้อยผมตุยนะโอ้โหเกือบแตกครับผมกระเด็นออกมารอดรอดปาดไปทีนึงเฮ้ย แม่งล้มว่ะ ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่อย่านะพี่โอ้มัน warp นะครับผมเรียบร้อยโหเราต้องกันธงนะฮะอืมเราไม่ไปดึงแล้วกันเออเรียบร้อยครับติดช็อตทีเฮ้ยติดช็อตทีคอนเทนต์น่ะคอนเทนต์น่ะติดช็อตที ติดช็อตที ดอทบินหนึ่งทีนี่แน่อ้าวแตกแล้วนะฮะโอ้โหอะไรวะจะให้ติดช็อตซะหน่อยนะครับผมเดี๋ยวยี่สิบวิเองอืมเนี่ยครับตัวนี้มันก็เล่นได้นะใส่โซออนแข็งๆไปนะครับผมผมใช้เจ็ดเทพนะครับคลิปนี้เพื่อให้มันติดช็อตนานนานขึ้นนะครับผมอืมถือว่าเกรียนก็ต้องเกรียนเอาที่สุดนี่ผมโดนเกรียนครับพี่นะเล่นจบนี่คิสรู้ต้องพูดอย่างนี้เลยผมโดนเกรียนพี่นะโอ้โหเรียบร้อยครับผมจบไปนะ gameplay ที่สองนะครับผมจะดู gameplay ต่อไปนะครับ เอาแล้วครับมา gameplay สุดท้ายแล้วนะครับผมอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Artornative กันด้วยนะครับคลิปนี้ก็เป็นเหรียญคอนเทนต์นะฮะต้องบอกว่าจริงมันก็ไม่ค่อยดีหรอกนะครับผม <laughs> แต่ช่องนี้ชอบหาเหรียญแปลกๆโกงๆเกรียนเกรียนผมโดนเกรียนพี่เอ้ยไม่โดนแล้วมันให้นะเกือบโดนนะโบกโบกมือดีไงโบกมือเหรอติดช็อตสมน้ำหน้า <laughs> ติดช็อตไปก่อนยึดไปเลยนะจ๊ะเออนั่นแหละโดนสี่หนึ่งไปอุ้ยอุ้ยเด้งเด้งเด้งหมูเด้งอย่าเป็นหมูเด้งมาแล้วถอยมาโอ้ของเราเลยของใครวะเนี่ยโอเคฝั่งเขาตุยไปแล้วนะฮะอืมอย่านะอย่านะอืมโอเคดอนคมๆไปเรียบร้อยครับผม มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวตีดิตีดิเออเรียบร้อยห้าศูนย์เป็นไง gameplay gameplay ห้าศูนย์เว้ยห้าศูนย์ชนะไปเลยชนะไปเลยไหมชนะไปเลยไหมเอ้ยดอนไปทีโอ้โห skill หนึ่งแม่งแรงนะวะอืมเนี่ยห้ามโดน skill หนึ่งนะหลบยังไม่ได้เลยนะครับดูนี้อืมช่วยด้วยผมโดนเกียนช่วยด้วยผมโดนเกียนอ้าวเรียบร้อยดีครับอย่างงี้ <laughs> ช่วยด้วยผมโดนเกียน อืมอย่าอ๋อมันวิ่งโอ้โหโดนปาดทมินเลยระวังขำอุสลินะอืมโอเคฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันลูกทุ่งฆ่ามันลูกทุ่งโอ้โหไม่ได้นะครับผมติดช็อต <laughs> ผมโดนเกียนพี่นะผมโดนโอ้โห ผมตั้งหากแล้วโดนเกียนตายเลยนะไม่น่าไปเกียนเขาเลยนะครับผม นรกจริงๆนะครับผมมา เกิดใหม่แป๊บนึงเออแพ้ได้นะถ้าไปเล่นไปเออนะผมจะห้าศูนย์แล้วฝั่งเราไม่มีโล่นะจริงนี่เรามีโล่ด้วยนะมันไม่ยอมเปิดโล่นะอืมไม่รู้มันทำอะไรอยู่นะฮะกลัวคิสลุงั้นเหรออืมโอเคฆ่ามันดิฆ่ามันดิเนี่ยไม่ยอมฆ่ามันเนี่ยโอ้ยเด้งล้มขอได้ไหม ขอได้ไหมน้อง <laughs> โอเคสวยโอ้ยโดนรัวๆนะฮะ คือตอนนี้นะครับผมปวดหัวมากเลยนะบอล meta นี้นี่เข้าใจเลยนะเข้าใจเลยถ้าเกิดเราไม่เล่นคิสรุนะฮะต่อยเราเล่นคิสรุแม่งก็ปวดหัวเหมือนกันนะครับผมเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า เหนื่อยครับเหนื่อย หนึ่งหนึ่งเนี่ยต่อยเราเกิดนะแม่งยังตายอ่ะ skill แม่งแรงนะผมมันฆ่ากันเองได้นะอืมที่จะรู้เต็มเซิร์ฟหิวแสงอ่ะไอ้นี่ผิดสูตรผิดสูตรมาผิดคิวมาผิดคิวแล้วนะนี่ไงโดนไปก่อนเออเอาไปธงหายเรื่อยๆเลยมาเนี่ย อืมระวังโดนให้ระวังโดนให้อืมโอเคสวยดีมากคมๆดีมากน้องเรียบร้อยสี่หนึ่งไปคมๆโอ้ยโอ้ยโดนอะไรวะน่าอืมมันมีไฟว่ะระวังเอ้าคิซารุฝั่งเราตายเพราะหมีนะฮะ หมีเนยโอเคตรงกลางต้องระวังเอ้ามันปาดไม่โดนนะผมปาดไปปาดตรงกลาง นี่ระวังมันให้ระวังมันให้โอ้ผมดอสนะครับผมเอสแบร์ มันตัวแบบเมนเก่าพี่เองเนาะไปดีกว่าหนีดีกว่าอืมโอเคโอ้ยมันดึงรัวๆเลยว่าเอ้าเอ้าไม่ดีแล้วนะฮะมันดึงรัวๆเลยเอ้าโอเคยึดชมินไปเอ้าปะโจไอ้ตรงบ้านโดนตรงบ้านโดนครับ โทเรียบร้อยแพ้นะ <laughs> โอ้ไม่น่าไปเกรียนเขาเลยนะโอเคชอบคลิปนี้คอมเมนต์เข้ามาแล้วกันครับพบใหม่คลิปหน้าครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ